คิวเล็กน้อย กราบนมัสการเจ้าค่ะ
โอ
วันนี้วันนี้ผิดคิวเล็กน้อยร้านส้มตำไม่เปิด เดี๋ยวเป็นพรุ่งนี้แทนเจ้าค่ะ วันนี้เป็นสลากพัดดอกไม้แล้วก็ ปัจจัยก่อนนะเจ้าค่ะ
โอเคพี่มดพี่มดนำนำกราบแล้วตั้งนะโมเลยค่ะ ได้ยินไหม
โอเค
โพงออกไหม
ได้ ได้ยินได้ยิน
โอเคค่ะ
ตั้งใจ โอเคตั้งใจกับคณะพระภิกษุสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะคะกราบ กราบ กราบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอตานิมะยังภันเต
เอตานิมะยังพันเต
สลากภัตตานิ
สลากภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
อสุกัฏฐา
อสุกัฏฐาเนถปิตานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
เอตานิ
เอตานิ
สลากภัตตานิ
สลากภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากังเจวะ
อัมหากังเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนันจะ
อาทีนันจะ
ยาตกานัง
ยาตกานัง
ทีฆรตัง
ทีฆรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
ขายะ
อาสวัคยาวหัง
อาส
นิพพานะ
ยาวหัง
โยโหตุ
นิพพานะปัจจโยโหตุ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งสลากภัต
สลากภัต
และของอันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้
และของอันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่า
อันตั้งไว้แล้วในที่โน้น
อันตั้งไว้แล้วในที่โน้น
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
โปรดรับ
โปรดรับ
ซึ่งสลากภัต
ซึ่งสลากภัต
กับทั้งของอันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านั้น
กับทั้งของอันเป็นบริวารทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
แก่ญาติทั้งหลาย
อันมีมารดาบิดาเป็นต้น
อันมีมารดาบิดาเป็นต้น
และเป็นปัจจัย
และเป็นปัจ
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จัย ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
หมดสิ้นกิเลสอาสวะ
หมดสิ้นกิเลสอาสวะ
ตราบกระทั่งเข้าสู่พระนิพพานเทอญ
ตราบกระทั่งเข้าสู่พระนิพพานเทอญ
นี้
เลขที่ออก
ไทยกายสิทธิ์
ใช่
เลข
สิ
กายสิทธิ์
รางวัลที่หนึ่งเอา นี่ ฝั่งฝา ฝาสุด
ขวาสุด
หาสุดโอ้โห
ใช่ รางวัลที่หนึ่ง
ปึ๊บ
ฝาสุดหยิบมาเลย
หนึ่ง
เรียงมาเลยรางวัลที่สอง
อ๋อขอนะ
สอง
ใช่ แล้วก็อันอันล่างอันล่างใช่
สาม
รางวัลที่สาม ที่เหลือเป็นรางวัล
รางวัลปลื้ม
ปลื้มใจไม่ต้องจับแล้ว
รางวัลปลื้มใจ
อ่าห้ารางวัลถูกไหม
รู้สึกจะไม่ค่อยปลื้มมันนะรางวัล ปลื้มนะ
โอเค รางวัลปลื้มใจ
โอ้โห
นี่รางวัลปลื้มใจ
หลวงพี่อดินันท์
ฮะ
พระอาจารย์
พระอดินาสา
สาธุ
ธุ
ต่อไปปลื้มใจ
พระ พระสงบเจ้าค่ะ
พระสงบสาธุ
สงบค่ะ รางวัลปลื้มใจ พระ
พระเสาแก้วเจ้าค่ะ
สา
สาธุ
ธุ ลุ้นยังเลยอย่าจะเป็นฉันเลย
พระ
พระวิกรมเจ้าค่ะ
สาธุโอ้
หลวงพี่วิกรมเจ้าค่ะ
รางวัลสุดท้ายรางวัลปลื้มใจ
สอนเจ้าค่ะ
พระสอนค่ะ
พระสอนสาธุ
รางวัลที่สาม
เฮ้ยเหลือใครเนี่ยขวาวิรัต
ที่สาม
นะ
อ๋อรางวัลที่สามหลวงป่าเจ้าค่ะ
สาธุ
สาธุ ตรงนี้มันลำโพงมันไม่ไม่ดัง
ที่สอง
รางวัลที่สองค่ะ
รางวัลที่สองหลวงพี่เสนอเจ้าค่ะ
สาธุ
รางวัลที่หนึ่งจะเป็นไปใครไปไม่ได้ หลวงพี่วิรัตเจ้าค่ะ
ลงที่
สาธุอุ้ยวิรัตเข้ามาติดเลย
ครั้งที่แล้วก็ได้
สองครั้งละ
โอเค พวงพวงมา พี่โมว่าอธิษฐานจิตยังคะ
ทำไมรูปไม่ขึ้นน่ะ
อ้าว เห็นยัง เห็นยังคะพี่โม
ทำไมรูปไม่ขึ้น
อ้าว
ไม่เห็นทำไมเป็นรูปเดี๋ยวก่อนนะ ทำไมขึ้นเป็นรูปพระอาจารย์นิวงง
พี่มดต้องเลื่อนหน้าหรือเปล่าคะ
เออสไลด์
ไม่ไม่ขึ้นเลย
ค่ะ
อ่ะสไลด์อยู่อ่ะโอเค
อ่ะ
โอเค
โอเคอ่ะ
อธิษฐานจิตนะคะอันนี้
อธิษฐานจิตค่ะ
สัมพันธ์นะคะอธิษฐานจิตร่วมกันนะคะ สาธุนะคะ ถวายเลยตูดอกไม้มายังนี่ สาธุค่ะ สาธุเจ้าค่ะ สาธุค่ะ สาธุ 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 รางวัลที่สาม สาธุ สาธุ เลยเป็นโอกาสอันดีเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้ถวายภัตตาหารอีกรอบ <laughs> วันนี้แจ็คพอต
พี่โน้ต
วันนี้แจ็คพอตร้านส้มตำปิด ดอกไม้ล่ะการ์ตูนอ่ะตูนไปเอาดอกไม้อยู่
จัดดอกไม้อยู่
เดี๋ยวจัดดอกไม้ก่อน
ก็ พวงมาลัยก็เพิ่งมา ก็ใกล้วันที่ที่ผ่านมาก็เป็นวันเกิดของพระเดชพระคุณหลวงปู่วันคล้ายวันเกิดของพระเดชพระคุณหลวงปู่หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดปี นะซึ่งเราก็สั่งสมบุญถวายบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่ท่านอยู่ตลอด ต่อเนื่องอยู่แล้ว โดยเฉพาะเป็นวาระสำคัญเนี่ยทุกทุกคนก็ทำใจให้ผ่องใสแล้วก็นึกถึงหลวงปู่อยู่ตลอดเวลา ซึ่งเราจะเห็นได้ว่าในแต่ละเดือนเนี่ยในแต่ละเดือนก็จะมีบุญให้เราได้ปลื้มปลื้มใจอยู่ตลอดเวลา เดี๋ยวเดือนพฤศจิกายนเนี้ยก็เป็นบุญกฐินแล้วนะวันที่เจ็ด
ลืม
พฤศจิกายน นะจากนั้นก็เป็นทิตังเมวันลอยกระทง นะเป็นวันที่หลวงพ่อธรรมะกับหลวงพ่อทัตตะได้มาพบกัน นะต่อจากนั้นเดือนธันวาก็จะเป็นวันคล้ายวันเกิดของหลวงพ่อทัตตะเช่นกัน ฉะนั้นเราก็จะมีโอกาสที่จะสั่งสมบุญแล้วก็ทบทวนบุญอยู่ตลอดเวลาเลย แต่บุญที่พี่มดสั่งสมมาตลอดก็คือบุญที่ได้ถวาย นะปัจจัยไทยธรรมภัตตาหาร พวงมาลัยแล้วก็พวงมาลัยหรือว่าดอกไม้เนี่ยให้กับพระภิกษุได้เวียนพระทักษิณรอบพระมหาธรรมกายเจดีย์ ในตลอดวันพระหลายๆปีที่ผ่านมาเนี่ย ก็เป็นสิ่งที่ น่ายกย่องน่าอนุโมทนาบุญอย่างยิ่ง ทุกวันถ้าเป็นช่วงเช้าก็จะไปเวียนพระทักษิณ
ค่ะ
ช่วงค่ำก็ตามก็จะไปเวียนพระทักษิณ แล้วก็ทำวัดในช่วงที่ทำวัด ก็จะเปิด บูชาเจดีย์หลังจากทำวัด ถ่ายทอดเสียงพระอาจารย์นพดลก็คือดูใน เฟซบุ๊ก แล้วก็เปิดเสียงบูชาธรรมในรอบเช้าเอ้ยบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ ในรอบเช้าหลังทำวัด แล้วก็ หลังทำวัดเย็นก็ไปเวียนพระทักษิณกับกับหลวงน้าใช่ไหมเดี๋ยวหรือ ดีก็ไปเวียนพระทักษิณกับ หลวงน้า ที่จะเป็นหลัง บูชาเจดีย์ของพระอาจารย์นพดลรอบเย็น ก็จะมี ทำวัดเย็นเสร็จ รายการต่อไปก็จะเป็นการเวียนพระทักษิณซึ่งเป็นตัวแทน นะตัวแทนของพระที่เป็นตัวแทนเวียนพระทักษิณก็พระภิกษุกองหัวโพกก็ หลายๆรูปก็ได้ไปเวียนพระทักษิณทุกๆเย็น นะก็ส่งภาพมาอะไรมาให้
สา
ได้ปลื้มใจนะแต่ทุกคนก็จะบอกว่านึกถึงบุญให้พี่มดอยู่ตลอดเวลาทุกครั้งเลย นะเป็นเจ้าภาพหลักอย่างเป็นทางการนะ
สา
ไม่เป็นทางการไม่ใช่นะเป็นทางการ อันนี้เราก็ พร้อมแล้วนะอันนี้มี ให้พี่มด
ดอกไม้นะคะ
อันนี้ก็เป็นวันวันพระเล็ก ก็ได้เอานำน้อมนำดอกไม้ไปบูชาธรรมพระเดชพระคุณหลวงปู่แล้วก็พระมหาธรรมกายเจดีย์
<laughs>
ตูนถวายได้เลยจ้า
เสมือน เสมือนว่าพี่มดได้ถวายเองเลยนะจากฐาน
ตูนมีของอาด้วยนะ อะไรนะเจ้าคะ
เสมือนว่าพี่มดเนี่ย
เลยยื่นมือถวายแล้ว
ได้ถวาย <laughs> ได้ถวาย ให้พระสงฆ์เป็นตัวแทนถวายเนาะ ให้พระสงฆ์ได้เป็นตัวแทนถวายไปบูชา
สาธุเจ้า
นะ
ถวายได้เลยจ้าตูน
ไม่เลย
สาธุ สาธุ
ปัจจัยแล้วก็พวงมาลัย ดอกมะลิ
เดี๋ยวภัตตาหารเป็นพรุ่งนี้ นะคะหลวงพี่ วันนี้ผิดคิวร้านปิดซะอย่างนั้น
บุญเกิดแล้ว ได้รับบุญแล้วนะ
ไม่เป็นไรเจ้าค่ะพรุ่งนี้เอาเรายืดหยุ่นเสมอไม่มีปัญหาค่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ถวายใหม่พอดีร้านเขาปิดแล้วก็หาร้านอื่นแทนไม่ได้ไม่ลงตัวก็เลยบอกตูนไม่ต้องซีเรียสพรุ่งนี้ก็ได้
ไม่มีปัญหาเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็ได้
ค่ะ
ก็ หมดก็สนใจไปที่ศูนย์กลางกายนะแล้วก็ทำใจให้ผ่องใส บุญที่ เราได้ สละสิ่งที่เป็นปัจจัยไทยธรรมต่างๆเนี่ยออกจากใจบุญนั้นก็เกิดเป็นทิพยสมบัติ เป็นอริยทรัพย์
ไม่เลอะเทอะเลย
ที่จะ สนับสนุนหรือว่าค้ำจุนให้เราได้เข้าถึงพระธรรมกาย โดยที่เราได้ทำทานแล้วก็รักษาศีลก็เจริญภาวนาควบคู่กัน ตลอดระยะเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยเราก็อยู่ในบุญอยู่ตลอดเวลา ให้ทานรักษาศีลแล้วก็เจริญภาวนาบุญนี้เนี่ยก็จะหล่อเลี้ยงดวงธรรม ให้ขยายใหญ่ขึ้นกว้างขึ้น แล้วก็ใกล้เข้าถึงความสำเร็จก็คือการที่จะได้ทำใจหยุดใจนิ่งใจนิ่ง ให้เข้าถึงพระธรรมกายอันเป็นสิ่งที่สูงสุด นะเป็นสิ่งที่สูงสุด อันพึง อันเป็นสิ่งที่มนุษย์ทั้งหลายเนี่ยเกิดมาแล้วเนี่ย จะต้องรู้เห็นแล้วก็จะต้องเข้าถึงพระธรรมกาย ถ้าไม่รู้ไม่เห็นหรือว่าไม่เข้าถึง เท่ากับว่าเกิดมาในชาตินี้แล้วเนี่ย เป็นสิ่งที่น่าเสียดายโอกาสแต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ค่อยเป็นค่อยไปแล้วก็สั่งสมบุญไป สั่งสมบุญไปแล้วก็นั่งธรรมะไป แม้ในระยะเวลาที่เราเป็นมนุษย์เนี่ยอาจจะ ยังไม่เข้าถึงด้วยปัจจัยต่างๆเนี่ยแต่สิ่งที่ จะเป็นสิ่งที่สั่งสมติดตัวไป เนี่ยก็จะเข้าใกล้ความสำเร็จเข้าไปทุกๆครั้งก็จะมีวันใดวันหนึ่งแหละที่เราได้เข้าถึงพระธรรมกาย ในขณะที่เรามีกายเนื้อหรือเป็นกายมนุษย์นี้อยู่ก็อธิษฐานจิตแล้วก็ ทำความเพียร ทำความเพียร หลวงพ่อก็จะให้หลักไว้ว่า นะ ให้ตื้อไปเรื่อยๆ ให้ตื้อไปเรื่อยๆท่านก็บอกไว้ตั้งแต่สมัยที่ท่านอยู่บ้านธรรมประสิทธิ์ ตามแล้วก็ตื้อนะตื้อไปเรื่อยๆขยันนั่งอ่ะขยันนั่งเล็กๆน้อยๆก็ขยันนั่งเขาเรียกว่าตื้อไปเรื่อยๆเดี๋ยววันหนึ่งก็ต้องได้เอง ก็ต้องได้เข้าถึงหรือว่าค้นพบความสุขภายในที่มันยั่งยืนแล้วก็ถาวร นะ และด้วยอานิสงส์แห่งบุญนี้เนี่ยบุญที่พี่มดได้ทำไม่ว่าจะเป็นบารมีทั้งสามสิบทัศก็ตามในทุกๆวันเนี่ย เราได้ทำทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นบารมีทั้งสามสิบทัศเราอาจจะนึกได้ก็ดี นึกไม่ได้ก็ดีเนี่ยขอให้บารมีทั้งสามสิบทัศเนี่ย นะพร้อมกับอาราธนาบารมีธรรมของพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโลพระผู้ปราบมาร อาราธนาบารมีธรรมของหลวงพ่อธรรมชโยหลวงพ่อทัตตชีโว คุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง คุณยายทองสุขสำแดงปั้น ขออาราธนาบารมีธรรมท่านทั้งพระธรรมกายด้วยนะที่อยู่ณมหาธรรมกายเจดีย์ ก็ขออาราธนาบารมีท่านให้คุ้มครองปกป้องรักษา ให้พี่มดและก็ทุกๆท่านเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะภระปฏิภาณธนสารบริวารสมบัติ ให้ถึงพร้อมด้วยรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติบริวารสมบัติและก็นิพพานสมบัติ ให้มีสมบัติมหาศาลมีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พ่องไว้ใช้สร้างบารมี ให้มีสมบัติไหลมาเทมาทุกที่ทุกทิศทุกทาง จะประกอบธุรกิจหน้าที่การงานใดๆก็ตามก็ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ไม่ว่าจะติดต่อค้าขายสิ่งใดก็ตามก็ขอให้เจรจาสำเร็จเป็นอัศจรรย์ในสิ่งที่ปรารถนา ไม่ว่าเราจะ มีวิบากกรรมหรือวิบากมารต่างๆเนี่ยก็ขอให้หมดให้เกลี้ยงเสี่ยงจากศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ให้เป็นที่รักที่เมตตาของพระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อคุณยาย ให้เป็นที่รักของมนุษย์และเทวดาทั้งหลาย ไม่ว่าจะเดินทางไปไหนใกล้หรือไกลก็ขอให้ปลอดภัยในทุกที่ทุกสถาน ท่านเมื่อถึงคราวปฏิบัติธรรมก็ขอให้เข้าถึงความสุขภายในเข้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่ายโดยเร็วพลันเป็นอัศจรรย์ และเมื่อตั้งจิตปรารถนาสิ่งใดที่อยู่ในกุศลธรรมแล้วก็ขอให้สำเร็จโดยง่ายโดยเร็วพลันเป็นอัศจรรย์ ให้ได้ตามติดติดตามพระเดชพระคุณหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายและหมู่คณะสร้างบารมีไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ ตั้งใจรับพรเป็นภาษาบาลีนะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนรโสยะถามณิโชติระโส ยะถา วิวัชชันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขี ยุโกภาวะอภิวาทนาสีริยสเนจา วุธาปจายโนจัตตารโอธรรม วัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาระ รัตนาตยานุภาเวนะรัตนาตยเตชะสา ขพยาเวราโสกาสันตุจุปาทวะ อเนคาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโตชยสิทิทานังราพังสวัสดิภาคยังสุขังภาระสิริอายุจวันโนจะภวกะ อุเทียจยสวาสตวาสาจะอายุจะเจียวสิภวันตุเตภวตุสาม ราคันตุสาม นุภาเวนัสตาสุติยภาวันตุเตภวตุสาปมังคา ราคันตุสาปเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสติยภวันตุเตภวตุสาปมังคา ราคันตุสาปเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสทธาโสติภาวันตุเต
สาธุ
ครับ
ตั้งใจกราบคณะพระภิกษุสงฆ์โดยพร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ กราบ กราบ
ให้ได้บุญเยอะๆเข้าถึงมารับพระมหา
กราบสาธุค่ะ
นะ
เดี๋ยวภัตตาหารเป็นวันพรุ่งนี้แทนนะเจ้าค่ะหลวงพี่ เดี๋ยวให้ TooN จัดการให้นะคะ วันนี้กราบขออภัยด้วย วันนี้ผิดคิวเล็กน้อย
เพิ่มแล้วจ้าคุณได้บุญแล้ว
TooN
อ่า
TooN
จ้า
เดี๋ยวให้ ตูน
ต่อ
โทรเช็ค TooN โทรเช็คไลน์